ฟางมีของกินที่ออกใหม่ในเซเว่นนะคะ ไม่ลองไม่ได้แล้วปั๊บอันเนี้ยคือดีมาก อันเนี้ยคือเด็ดมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟางมีของกินที่ออกใหม่ในเซเว่นนะคะ บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฟางเห็นแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมัน ไม่ลองไม่ได้แล้วปั๊บเพราะฟางเห็นมา 2-3 วันแล้วทุกคนแล้วฟางก็ไปดูรีวิวมาเขาบอกว่าเฮ้ยไอเนี้ยอร่อยมาก อันเนี้ยคือดีมาก อันเนี้ยคือเด็ดมาก มันต้องจัด มันต้องแบบเฮ้ย มันต้องกินเอาง่ายๆนะคะ
Okay.
ฟ้าก็เลยไปกดมาค่ะทุกคน <laughs> ถ้าพูดคำว่ากดเนี่ยคือน้ำนะคะ นี่นะคะทุกคนมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็ปะเห็นแก้วแบบนี้แล้วก็ต้องนึกถึงโซนชากาแฟใช่ไหมทุกคน และนี่คือเป็นน้ำที่ออกใหม่นะคะ เขาเรียกว่าน้ำ white chocolate mint นะคะ บอกได้เลยว่าน่าสนใจและน่าลองกินมากๆเลยนะคะ ตอนที่ฟ้ากดใช่ไหมทุกคนมีความรู้สึกว่ามันหอมมาก แล้วคือสีน่ารักมาก สีเป็นมิ้นท์มิ้นท์อะทุกคน มันทำให้เรานึกถึงยูนิคอร์นเลยอะนี่เลยอุ้ย <laughs> ทุกคนคือฟ้าซื้อมาแล้วฟ้าก็ใช้ช่องฟรีซเว้ยแล้วก็แบบแข็งจ้า <laughs> แข็งแล้วหนึ่งนะคะ จะให้ดูสีเนาะว่าสีเขาจะเป็นอะไรยังไงนะคะ จะพูดไหมจะพูดไหม แกดูสิ ฉันทำอะไรลงไป <laughs> ฉันทำอะไรลงไป เดี๋ยวขอออกจากที่จะทางแป๊บหนึ่งนะ โอเคค่ะทุกคนฟ้าไปเจาะๆมาแล้วนะแต่เทดู สีคือสวยมาก สีน่ารักมาก นี่เลยค่ะทุกคน มีความเป็นสีเขียวมิ้นท์และหอมกลิ่นมิ้นท์มากๆเลยนะคะ มาเริ่มลองชิมกันดีกว่าทุกคน เพราะฟ้ารู้สึกว่ามันหอมจนน่าลองชิมมากๆเลยนะคะ ทุกคน คือมันมีความแบบออกนมๆใช่ปะแล้วก็มีความเป็นกลิ่นมิ้นท์เว้ย จะบอกว่าหวานนะคือหวานกำลังดีค่ะทุกคน แล้วก็แบบ ไม่หวานเลี่ยนจนเกินไปนะคะ ขนาดฟ้าใส่น้ำแข็งน้อย บอกได้เลยว่าอร่อยทุกคน แล้วอย่างไรคะ มันสดชื่นมากๆ แบบ ความมิ้นท์อะเนาะ มันจะสดชื่นสดชื่นอะแล้วมันก็จะเย็นๆอะทุกคน ฟ้าเคยคิดนะแบบเฮ้ยนมกับมิ้นท์อะมันไม่เข้ากัน หรือไอติมช็อกโกแลตมิ้นท์คือมันแบบไม่อร่อยเหมือนยาสีฟัน จริงๆคือมันสดชื่นมากนะ บอกได้เลยว่ากินแล้วปากหอม หอมไม่กลิ่นมิ้นท์ สดชื่นจริงทุกคน คือในกล้องมันมองไม่เห็นแล้วอะ อยากให้ลอง บอกเลยว่า ดูนะเนี่ยอร่อยจริงสดชื่นอะอากาศร้อนๆแบบนี้นะทุกคนจัดไปสักแก้วนึงบอกเลยว่าสดชื่นมากนะคะแล้วก็จะบอกว่าเขามีหลายขนาดหลายไซส์นะคะ S M L นี่พาซื้อขนาดไซส์ L มาเลยนะคะเพราะว่า ต้องกินเยอะๆจะได้อ้วนๆเนาะ เหมือนเพิ่งรู้ตัวเองอะฟ้าเป็นคนที่ชอบชามิ้นท์มากอะแบบเป็นชาที่เป็นซองๆแล้วก็แช่ในน้ำร้อนแล้วก็จะเป็นกลิ่นแบบมิ้นท์อันนั้นคือสดชื่นมากมันทำให้เรารู้สึก fresh เว้ยมันอร่อยจริงอะทุกคนอยากให้ลองดูนะคะหาซื้อที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด Subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดนะคะก็อย่าลืมลองกินคือไม่ซื้อถือว่าพลาดเลยบอกเลยว่าอร่อยมาก ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ บ๊ายบาย